ก็สวัสดีครับ มาดูตัวแรกของเราครับ อาจจะตัวใหญ่แค่ไหนนะครับ อุ้ยอุ้ยยังกระโดดอยู่ ยังกระโดดอยู่ครับยังกระโดดอยู่ครับโอ้ยโอ้ย กระโดดอย่ากระโดดอย่ากระโดด อ่ะ อ่ะ ขึ้นมาอยู่ในอุ้งมือของเราครับ นี่แน่ครับ อ่าตัวแรกก็สวยๆเลยครับ พอดีพอดีนะครับขนาดนี้นะครับ อ่า มีความหมานเล็กน้อยในวันนี้นะครับ พอดีแล้วครับนะครับ กับการหาอยู่หากินนะครับ อ่า มีมีแล้วมีแล้วตัวหนึ่ง จะมีอีกตัวหรือเปล่ามาดูกันอีกเรื่อยๆครับ ว่าจะเป็นอย่างไรเนาะ อ่ะ ตัวแรกของเรานะครับ การยิงกบ อุปกรณ์ยิงปลาแต่ว่าวันนี้มายิงกบยิงกบนะครับนี่ได้ตัวหนึ่งนะครับ กำลังพอดีพอดีเลยนะครับ อ่ะ ถือว่า หมานแล้วครับก็จะมาเอาไม้ไผ่นะครับแต่ว่า ทำบังข้าวหลามแต่ว่าเส้นทางการไปก็มีที่พอได้แยกพอได้ดูหน่อย <laughs> ก็เลยเตรียมอุปกรณ์มาด้วยแอบๆไปดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ไหมนะครับบังข้าวหลามวันนี้นะครับ ขอเวลามาหาอยู่หากิน เล็กๆน้อยๆกันก่อนนะครับผม สวยๆเลยครับกำลังพอดีพอดีเลยครับเนี่ย ไปครับ หัวเรื่อยๆครับ การเอามาเอาบังข้าวหลามนะครับ วิธีการตัดนะครับ เขาตัดเอา อย่างนี้นะครับ เอาข้อต่อตรงนี้นะครับ นี่ครับ เวลาตัดบังข้าวหลามนะครับ เราจะตัดข้ออย่างนี้นะครับเหลือข้อข้าง ข้างล่างไว้นะครับข้อข้างบนจะไม่เอานะครับเพราะว่ามันก้นลึกนะครับ เวลาแกะมันจะยากนะครับ ก้นเขาต้องดูก้นมันครับเห็นไหมครับ มันจะบุ๋มเข้าไปนะครับ ซึ่ง มันจะแกะยากทำยากเราต้องเลือกวิธีการนะครับ บ้างก็ น่าจะพอดีอยู่นะครับเนาะ อันที่ใหญ่อันที่ยาวก็พอจะได้อยู่นะครับได้สัก น่าจะเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะสิบบ้างพอดี <laughs> ไม้มันหายากนะครับไม่ใช่ไม้มันหาง่ายนะครับ อ่ะอย่างลำนี้ มันก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่า อ่า มันอ่าเน่าตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้พอดีเลยเดี๋ยวจะซูมให้ดู นะครับ อ่ามันเน่าตรงนี้นะครับมันก็จะได้อยู่แค่หนึ่งข้อสองข้อสามข้อ ได้สี่ข้อเองเราก็เลยไม่ตัดนะครับ อืม เดี๋ยวจะลองเดินดูอีกสักรอบหนึ่งว่า จะมีอยู่ไหมนะครับ อ่าเพราะว่า กอไผ่ก็กอใหญ่อยู่นะ แต่ อ่า ลำที่มันพอดีทำเนี่ยมันจะหายากนะครับ นอกนั้นมันจะมีแต่ลำใหญ่ๆนะครับ อ่าถ้ามันใหญ่เกินไปมันก็ ใส่ข้าวเยอะแล้วทีนี้อ่าเวลาเรา อ่า ต้มหรือว่าเราเผาเนี่ย มันจะยากนะครับ ถ้ามันใหญ่เกินนะครับ อ่าสำหรับเราเราถนัดอ่า ลำเล็กๆนะครับ ไม่ลำใหญ่เนาะ อ่า ก็ หาความพอดียากหน่อยนะครับ อ่า ลำนั้นก็เพิ่งขึ้นไม่ได้นะครับ อ่า อ่านอกนั้นมันก็แก่เกินไปนะครับ ต้องเลือกเอาเฉพาะ อ่าที่ขึ้นสุดปลายใหม่ๆอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูอีกทีเดินอ้อมดูก่อนอ่าแถวนี้ อ่าที่อื่นจะมีไหม ถ้าถ้าจะทำลำใหญ่ๆเนี่ยมันก็ใส่ข้าวได้อ่าไม่เยอะนะครับ ในการที่จะใส่ อ่านะครับ พื้นที่ อ่าลุงป้าน้าอานะครับ ก็มาขอเขานะครับ นะครับอันนี้มันก็ใหญ่เกินครับเนี่ยเนี่ย ลำนี้พอดีเลยเนี่ย แต่ว่ามันใหญ่เกินครับ ดูครับ ขึ้นไปมันก็จะกลายเป็นใส่ข้าวหนึ่งกิโลต่อบั้ง ข้าวกระสอบหนึ่งก็ได้แค่สามสี่บั้งหมด <laughs> อ่ามันใหญ่เกินนะครับ อ่าถ้ามีข้าวเยอะก็ น่าจะได้อยู่นะครับ อืม อ่าสีข้าวอ่าหนึ่งกระสอบก็หมดพอดีครับถ้าเอาลำใหญ่ไปนะครับ อ่าเพราะฉะนั้น ในการเลือก อันนี้เป็นไม่ใช่ไม้ไผ่บ้านแล้วครับเป็นไผ่ เสียงไผ่อันนี้เป็นใส่เสียงไผ่อ่าส่วนมากจะเอาเป็นไผ่บ้านเนี่ยไผ่บ้านมันจะมีหนามไผ่เชียงไผ่นี่จะไม่มีหนามครับเนี่ยเห็นไหม เขาจะไม่มีหนามตาม ข้อตามลำนะครับแต่ถ้าเป็นไผ่บ้านเนี่ย นี่ครับ เขาจะมีหนาม อ่าซึ่งมันจะ เอายากนะครับเนี่ยมันจะมีหนามแบบเนี้ย นะครับ อ่าเขาจะมีหนามนะครับนี่เขาเรียกว่าไผ่บ้าน หรือว่าภาษากลางเขาเรียกไผ่สีสุก อ่าพอนึกออกได้ <laughs> ภาษากลางเขาเรียกไผ่สีสุกนะครับ โอ้ลำนี้ก็น่าจะได้อยู่แต่ว่าแก่เกินไปแล้ว แตกยอด แตกใบเยอะแล้วก็น่าได้อยู่นะครับ แต่ว่า มีเน่าไหมเนี่ยโอ้ยมีเน่านะครับไม่ได้นะครับ เอา ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นแล้วครับ อ่า มีอยู่ ก็ ไม่มีแล้วนะครับ ซึ่งซึ่ง วิธีการเลือก อย่างเงี้ย นะถ้า ถ้ามันพอดีก็เอานะครับเนี่ย ทำมันเรียกเงี้ยแต่ว่าอ่าเนื้อมันเยอะกว่าอ่า รูข้างในมันจะมีน้อยนะครับถ้าอย่างนี้นะครับ มันก็ต้องอ่าเลือกดูว่าพอดีพอดีกับอ่าการใส่ข้าวหรือเปล่านะครับ นี่ครับ คือปลายของเขาเนี่ยมันจะต้องประมาณนี้นะครับในการเลือก นะครับ เนี่ย ปลายของเขาจะเป็นประมาณนี้ครับ ในการที่เราจะมาเลือก ให้มันเป็น ข้าวหลามนะครับ ซึ่งปลายจะยังไม่ออก เนื้อไม่ออกกิ่งเยอะนะครับ ให้มันพอดีพอดีนะครับมันจะได้ไม่ ดึงเอาเอาก็ง่ายนะครับถ้ามันออกเยอะแล้วก็ ดึงเอายากหน่อยนะครับ โอ้น่าเสียดายลำนี้มากเลยเนี่ยพอดีพอดีเท่ากันเลยกับลำนี้นะครับแต่ว่ามันเน่า ได้ข้อ ได้ได้ไม่แค่กี่กี่กระบอกนะครับ ได้แค่ สามกระบอกเองก็เลยไม่ตัดเอานะครับ มันได้น้อยนะครับ ทางนี้ก็ไม่มีนะครับ มีแต่ลำแก่ลำเก่า แก่นะครับ ไม่ได้เนาะเอา หวานไปครับในการหา ซึ่งซึ่งถ้าจะเอาลำใหญ่เหมือนลำเนี้ย เนี่ย ค่ากระสอบหนึ่งแค่ สองสองบั้งนี่นะครับเนี่ยสามบั้ง <laughs> อ่าเพราะว่าไผ่สีสุกข้างในมันจะมีกลวงเยอะครับอย่างลำนั้นน่ะอย่างลำเนี้ย อ่าอย่างลำเนี้ย พอดีเลยนะเนี่ยครับ แต่ว่า ดูข้อเขาสิ <laughs> ใหญ่มากๆครับ มันก็เลยอ่าอ่าใหญ่เกินไปที่จะเลือกมันต้องเลือกประมาณนี้นะครับ อ่าลำประมาณนี้อะไรเงี้ย อ่าขนาดลำนี้ก็ยังใหญ่อยู่นะครับเนี่ย เนี่ย น่าจะได้อยู่แต่ว่า อ่า ก็ใหญ่พอดูแต่แต่เพิ่งจะเกิดครับยังไม่ยังไม่สุดครับยังไม่แก่ ยังไม่พอที่จะทำเพิ่งจะอ่า ขึ้นนะครับ หน่อเพิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้การหามันก็เลยจะยากหน่อยนะครับ ในการที่จะหาเนาะเออ แต่ละครั้งแต่ละคราว ไปครับ อ่า ใกล้จะค่ำแล้ววันนี้มืดด้วยแต่ว่า มีที่จอบ เดี๋ยวไปจอบไปจอบดูก่อนว่าจะมีคุณ เอฟ เอฟ ให้เราได้ยิงไหม <laughs> ไปครับได้ไม้ไผ่แล้วนี่ครับอยู่ตรงนี้เองนี่ครับ ไปครับ อ่าตัวที่สองของเราวันนี้ครับ อ่าถือว่าความหมานพอมีอยู่นะครับโอ้ยข้างล่างดูไม่ได้แล้ว <laughs> อืมสองตัวก็พออ่า อ่า ป่นแล้วนะครับพอพอป่นแซ่บๆกันเลยนะครับสองตัวครับ อ่าตัวที่สองของเราวันนี้นะครับ ถือว่าใช้ได้ใช้ได้กับการไปหาไม้ไผ่วันนี้อ่านี่ครับ อีกชุดหนึ่งคืออยู่ในกระเป๋าครับไปเอาอีกที่หนึ่งนะครับคนละที่นะครับ ก็ พอได้นะครับ อ่ะ นี่ครับ อีกที่หนึ่งอยู่ในกระเป๋าอีกชุดหนึ่งอยู่ข้างล่างเพิ่งตัดไปเมื่อกี้นะครับ ก่อนหน้านี้นี่เองครับย้ายสระมา เสือส่วนสระนั้นมืดเกินไปครับยิงไม่ถูกครับ ก็เลยย้ายที่วันหลังค่อยไปเจอกันใหม่ ย้ายมาที่นี่ก็เอ้ย ได้สองแล้วครับได้สองแล้วมาครับไปดูสรุปกันอีกทีว่าจะเป็นยังไงนะครับวันนี้นะครับไปครับ <coughs> ผลงานการไปหาไม้ไผ่อย่างนี้พอดีนะครับเนี่ยแต่ว่าลำที่สองที่ไปตัดอาจจะเล็กหน่อยนะครับ ซึ่งลำมันอาจจะเล็กใหญ่บ้าง เล็กบ้างใหญ่บ้างเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับอย่างนี้ก็อาจจะมีข้าวเยอะหน่อยแล้วก็เนื้อไม้ก็บางอยู่นะครับเนี่ยอันนี้อันนี้เนื้อไม้บางอันนี้จะเนื้อไม้หนา แต่ละแต่ละต้นแต่ละลำมันไม่เหมือนกันนะครับ ที่จะทำบั้งข้าวหลามนะครับสรุปผลงานนะครับแล้วก็ ความหมาน พอได้ป่นแซ่บๆครับ อ่า สองตัวเฮ้ยนอนคว่ำลงไปแต่นอนหงายมา ไม่ดีไม่สวยถ้านอนหงายอ่ะ ครับเดี๋ยวสองตัวครับ อ่าพอได้ป่นแซ่บๆนะครับ สองตัว <laughs> ครับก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 บ หาอยู่หากินไปด้วยแล้วก็ไปหาบั้งข้าวหลามด้วยนะครับอ่า ทำได้สอง อย่างในวันนี้ ทั้งวันครับไปตามหาไม้ไผ่อ่า คือเป้าหมายเรามีกอนี้กอนี้กอนี้อยู่แล้วนะครับก็เลยถือโอกาสพักพักข้างทางไปด้วย <laughs> ได้กบมาสองตัว แซ่บๆนะครับ อ่ะวันนี้เราก็จะแช่ไว้ก่อนครับ กับการที่ ทำจะทำบั้งข้าวหลามเราจะแช่น้ำไว้ก่อนแล้วพรุ่งนี้ ก็จะทำการ ครับ หรือไม่แน่อาจจะ เพราะว่าข้าวใหม่มันไม่ต้องแช่นะครับไม่ต้องแช่นาน เราสามารถที่จะเอาใส่ข้าวใส่แล้วก็แช่สามสิบนาทีชั่วโมงหนึ่งก็สามารถที่จะ เอามานึ่ง คือ เดี๋ยวค่อยเล่าต่อแล้วกันเรื่องของการทำเนาะเอาเพียงว่าพรุ่งนี้จะมาทำต่อให้ดูกับการที่จะทำบั้งข้าวหลามนะครับตอนนี้ก็เอามาแช่ แล้วก็กรอกน้ำเข้าข้างในก่อนนะครับ เพื่อทำความสะอาดขี้เลื่อย ที่เรา เลื่อยที่เราตัดนะครับ ต้องทำความสะอาดก่อนนะครับถ้าไม่งั้นมันก็มีขี้เลื่อยมีอะไรครับอ่ะ ขอเวลาทำการสรุปผลงานวันนี้ก็อืมนะ ในหมานด้วยได้กินด้วยก็แค่นี้แล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆทุกคนทุกท่านนะครับ